สวัสดีครับวันนี้ก็มาทําเซอร์ไพรสลูก <c oughs> หลังจากที่เขาอยากได้นะครับเราก็ดีไซน์เนลมิดด้วยทีมงานนะครับเดี๋ยวมาชมาความเซอร์ไพรกันตอนนี้เรากำลังรอดิงน้อยมาครับ I like it.

ขอบคุณไงขอบคุณไงเอแก้มใหม่สิเอาแก้มใหม่ซิเอาแก้มปะป๊าซิเน่ フ <music>